แล้วเริ่มอย่างไรค่ะที่ทำให้เรานะคะมีความสุข แล้วเริ่มอย่างไรค่ะที่ทำให้เรานะคะหมดทุกข์ได้ แล้วเริ่มอย่างไรที่ทำให้เรานะคะยืนอยู่บนฐานของความสุขได้ และเริ่มอย่างไรที่ทำให้เรานะคะมีสิ่งดีๆเข้ามามากมายในชีวิตของเรา นั่นก็เริ่มจากที่ตัวเราเป็นสิ่งแรก และเริ่มจากความคิด และเริ่มจากอารมณ์ เริ่มจากความรู้สึก ที่เขาบอกว่าอารมณ์ความคิดความรู้สึก นั่นแหละค่ะคือสิ่งสำคัญที่วนเวียนในชีวิตของเราค่ะ ไม่ว่าคุณจะลืมลืมตื่นลืมตาขึ้นมา มองโลกมองสิ่งที่อยู่รอบๆข้างเรา ที่นอนหมอนมุ้ง ไม่ว่าจะเป็นหมอนข้างเสื้อผ้าที่เราใส่อะไรก็แล้วแต่ค่ะที่อยู่รอบๆตัวเรา นั่นก็คือการเริ่มในทุกๆวันของเรา แม้เราแค่เราหลับตาไปแล้วเราตื่นขึ้นมาของอีกวันหนึ่งนั่นก็คือการเริ่มใช้ชีวิตค่ะนี่แหละค่ะมันก็วนเวียนอยู่แบบเนี้ยแค่เรารู้จักที่จะเริ่มแบบไหนให้ประสบความสำเร็จเริ่มแบบไหนให้หมดทุกข์นั่นเองค่ะใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ